อำเภอฉือซั่งตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของหุบเขาตะวันออกในจังหวัดไถตง เนื่องจากเป็นแหล่งต้นน้ำ จึงมีแหล่งมลพิษน้อยที่สุด โรงสีเจี้ยนฉิงก่อตั้งในปี 1940 ผมจำได้ว่าในปี 1994 สมาคมเกษตรกรเฉาถุนได้ทดลองปลูกข้าวออร์แกนิกเพื่อปรับปรุงคุณภาพ ดังนั้นผมจึงเริ่มทดลองปลูกด้วยพื้นที่ 3 เฮกตาร์ นานกว่า 26 ปี ข้าวออร์แกนิกฉือซั่งมีพื้นที่ปลูกมากถึง 150 เฮกตาร์ ในปี 2000 ภายใต้แรงกดดันของข้อตกลงทั่วไปของภาษีศุลกากรการค้า เรารู้ว่า WTO กำลังจะเข้ามา ในการเจรจาด้านการเกษตร เป็นไปไม่ได้ที่เราจะขายเฉพาะสินค้าของตัวเอง โดยไม่นำเข้าสินค้าเกษตรจากประเทศอื่น ในตอนนั้นทุกคนกังวล และเป็นห่วงกับอนาคต ดังนั้นเราได้ทำการตัดสินใจที่สำคัญ 2 เรื่อง 1 คือการรับรองแหล่งกำเนิดสินค้า เกษตรกรในฉือซั่งเข้าร่วมอบรม สอบผ่านจนได้หนังสือรับรองแล้ว ถึงสามารถเข้าร่วมการรับรองข้าวฉือซั่งได้ ต้องอบรม 3 วันรวม 18 ชั่วโมง และมีการสอบในวันสุดท้าย ดังนั้นเกษตรกรตั้งใจเรียนมาก ขนาดคุณตาอายุ 80 กลับบ้านไปยังอ่านหนังสือ 2 คือปลูกข้าวออร์แกนิก โดยให้ราคาตามคุณภาพ ตั้งแต่ปี 2003 จัดการประกวดคุณภาพข้าวในอำเภอขึ้นปีละ 2 ครั้ง มีจุดประสงค์เพื่อให้เกษตรกรรู้จักมุ่งเน้นคุณภาพ ตั้งแต่การประกวดคุณภาพข้าวทั่วประเทศครั้งที่ 1 ในปี 2004 จนถึงปี 2020 ฉือซั่งชนะการประกวด 14 ครั้ง ข้าวฉือซั่งมีความพิเศษ พวกเราทั้งอำเภอพัฒนาไปด้วยกัน ดังนั้นการประกวดแต่ละครั้งจึงมีผู้ชนะที่ไม่ซ้ำกัน เมื่อเริ่มทำเครื่องหมายรับรองแหล่งกำเนิดสินค้าในปี 2000 เรารู้ว่าถ้าให้ราคาตามปริมาณ เกษตรกรก็จะหันไปปริมาณการผลิตให้ได้มากที่สุด ดังนั้นจึงต้องใช้วิธีให้ราคาตามคุณภาพ เพื่อชักนำสู่รูปแบบการผลิตคุณภาพสูง อย่างเช่นคุณเชี่ยเหมกัว เกษตรกรในฉือซั่ง แชมป์ประเภทข้าวออร์แกนิกของไต้หวันในปี 2019 ที่เดินทางไปประกวดที่ญี่ปุ่นจากตัวอย่างข้าว 5,000 ตัวอย่าง คว้ารางวัลรองชนะเลิศ เห็นได้ว่าการเน้นที่คุณภาพนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องทำอย่างมีระบบให้เกษตรกรเต็มใจ ที่จะทำตามรูปแบบการผลิตคุณภาพสูง เวลาที่เก็บเกี่ยวข้าว ความชื้นสูงทำให้ราขึ้นง่าย จึงต้องนำข้าวเปลือกชื้นใส่เข้าตู้อบ ภายใน 2 ชั่วโมงหลังเก็บเกี่ยว เพราะตัวเตาเผาแกลบเป็นแบบเตาแยก จึงไม่ส่งผลกระทบต่อข้าวเปลือกที่อยู่ในตู้อบ หากเกิดไฟฟ้าดับหรือว่าแผ่นดินไหว ไฟในตู้อบก็จะดับอัตโนมัติ เพิ่มความปลอดภัยให้กับศูนย์อบข้าว การใช้เตาเผาแกลบเผาแกลบเพียง 1 กิโลกรัมสามารถแทนระบบน้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง 5 ดอลลาร์ไต้หวัน วัสดุเหลือทิ้งของแกลบคือขี้เถ้าแกลบที่เกษตรกรชอบมาก เพราะมีประโยชน์ต่อดิน ดังนั้นขี้เถ้าแกลบของเราขายได้ทั้งหมด ปริมาณการบริโภคข้าวของคนไต้หวันลดลงอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นในปี 2008 เราเริ่มแปรรูปอาหารข้าว เช่น เค้กข้าว ขนมปังข้าว มิโซะข้าว ไอศกรีมข้าว เพราะใช้วัตถุดิบที่เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกทั้งหมด จึงเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภค ในยุคแรกๆ โรงสีเจี้ยนฉิงรับซื้อเฉพาะข้าวรัฐเท่านั้น เริ่มเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจในปี 2005 ก่อตั้งบริษัทข้าวตัวลี่ และโรงแรมตาตี ล้วนเป็นธุรกิจย่อยของโรงสีเจี้ยนฉิง ยังร่วมมือกับมูลนิธิเลิฟลี่ไต้หวัน ดัดแปลงยุ้งข้าวเก่าให้เป็นศูนย์ศิลปะยุ้งข้าวฉือซั่ง เพื่อใช้เป็นที่จัดแสดงผลงานศิลปะของศิลปินต่างๆ วิสัยทัศน์ของข้าวตัวลี่ฉือซั่ง เราหวังที่จะยืนอยู่ข้างเพื่อนเกษตรกร นอกจากช่วยยกระดับราคาข้าวเปลือก ยังหวังที่จะขยายพื้นที่เพาะปลูกแบบออร์แกนิกให้มากขึ้น ผลิตภัณฑ์เกษตรกรรมแบบยั่งยืน โดยใช้พลังงานให้น้อยที่สุด เราหวังว่าที่จะอนุรักษ์ความงามของฉือซั่งให้กับคนรุ่นหลังอีกนับร้อยปี